สวัสดีค่ะทุกคนองุ่นเองนะคะ วันนี้เรามาเตรียมเบสชากันเลยจ้า ชาที่องุ่นใช้นะคะ ก็จะเป็นชาใต้ของลินชานั่นเองสูตรสามนะคะ ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยค่ะ หอม เข้มข้นกลิ่นชาเด่นชัดมากเลยนะคะ สีเข้มสวยมากเลยค่ะทุกคนจ้าตอนวันนี้องุ่นก็จะมาเตรียมอยู่ที่อ่าสิบช้อนโต๊ะนะคะ กับน้ำร้อน หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ เราก็จะมาชักชานะคะ ทุกคนเราก็จะมาชักชาสักสามรอบสี่รอบนะคะ ขึ้นไปเพื่อให้ชาถูกอากาศนะคะ เพื่อให้น้ำชาของเราถูกอากาศจะได้มีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ เอากลิ่นหอมไปเตะจมูกลูกค้ากันเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ พอชักชาได้ครบได้ที่กันแล้วนะคะ เราก็จะมาแช่ชาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่นานนะคะ หนึ่งถึงสอง นาทีจ้า จากนั้นเราก็จะมาบีบชากันนะคะ เพื่อให้ได้น้ำชาอยู่ที่ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันสี่ร้อยมิลลิลิตร นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมาใส่หม้อเตรียมไว้อุ่นชงให้ลูกค้ากันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนี่บอกเลยว่านะคะว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ คือต้องมากรองอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่ายังมีกากชาอยู่ข้างล่างอีกนะคะ ตัวนี้ก็ยังสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่กรองตรงนี้ซ้ำ มันก็จะติดอยู่ที่ก้นแก้วของลูกค้านั่นเองจ้า อันนี้วันนี้ถือว่าน้อยนะ ก่อนหน้านี้จะเยอะกว่านี้นะคะ แต่อาจจะเป็นที่ถุงกรองชาเรานะคะ เริ่มสึกแล้วจ้า